เรามี signature ชามยักษ์มีทั้งปูม้าถ้วยยักษ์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 ตายแล้ว
ไม่มีเวลาหิว
โอ้แล้ววันนี้มาคนเดียวเหรอเมื่อก่อนเห็นว่าเอาหมามาด้วย
โอ้ไม่ใช่หมาลูกสาว
ลูกสาวทำไมเสียงเลย
นี่ลูก
Welcome drink
มีชาไข่มุกไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปต้มก่อนไม่ใช่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีหนู
เอาละ
จงน่ากินมาก ลวกเส้นลงไปเลยนี่
กินของโบ คอมเมนต์โบค่ะ
ใครอยากกินของแม่คอมเมนต์แม่
ถ้าใครอยากให้ติทำให้กินที่บ้านคอมเมนต์กันมา เส้นเล็กครับว้าวสีสวยไหมนี่คือเย็นตาโฟสีฟ้าสีชมพูสองสีน่ากินมาก โอ้โหโอ้ยชีวิตเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับทุกคนนี่ต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับนี่ตื่นตี 4ซื้อของตี 5วันนี้เราจะมาทำกันก๋วยเตี๋ยวร้านเรานี่ไม่ปกติเพราะว่าคือเย็นตาโฟสองสียังไงมาดูเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมน้ำถ้วยน้ำทรงน้ำซุปนะจ้า เปิดออกมามันยังใสอยู่ไม่ต้องตกใจเพราะเราจะมาผสมน้ำให้ทุกคนได้ดูกันว่าทำยังไงเราใส่เข้าไปเลย นี่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นแบบนี้เพื่อความอร่อยนะเย็นตาโฟสีแดงฉ่ำๆแบบนี้กินแบบนี้ เสียงอะไรวะ ตัวอะไรเสียงอะไรนี่สีผสมอาหารในอันกินได้เป็นสีฟ้าอันชันแบบนี้หนึ่งชมพู เอาไปต้มกัน ร้านเราเนี่ยขายดีมากเพราะเรามี signature ชามยักษ์มีทั้งปูม้าโอ้โหตัวใหญ่ๆ ก้อนเลือดนี่อันนี้นี่เลือดใหญ่ๆเลือดไก่นะเส้นใหญ่ก็มีเส้นเล็กก็มีหรือจะวุ้นเส้นไม่มี <laughs> ลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นเราใส่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ทยัดสองอันนี่ใช่เลยนั่นหมึกที่เป็นหมึกกระดองใหญ่ๆยาวๆนี่ทุกคนเห็นนี่ไหมนี่ไม่ใช่หมูธรรมดาเพราะมันคือหมู เด้งเอาละและนี่คือถ้วยยักษ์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 ทุกคนนี่คือถ้วยนะครับที่พ่อค้าเนี่ยขายชามละ500 บาทมาไม่รอช้า เราจะต้องทำน้ำเขาสองฝั่งสองสีใช้หมูเด้งปั้นให้แบ่งครึ่งกลางแบบนี้สองเดี๋ยวเราก็ค่อยราดน้ำซุปใส่ลงไปกันน้ำซุปสีฟ้าของเรานะครับสีสวยมากนี่แล้วก็หมึกนะครับกุ้งนะครับเราทำสุกแล้วเรียบร้อยสะอาดปลอดภัยเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดร้านกันเลยดีกว่าเปิดร้านแล้วนะครับเปิดร้านเปิดละ
โอ้ ยพ่อค้าน้ำเดือดอย่างเนี้ยอุ้ยหิวจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยเห็นไหม ยิ่งกว่าไวเจ้าที่มาไวมากเลย
โอ้ ย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหน้านี่คือไป
ก็แต่งหน้ายังไม่เสร็จเลยหิวก๋วยเตี๋ยวให้พ่อค้าขายก่อนสิหิวมาก้เลยนะ
โอ วันหลังก็แค่เกลี่ยรองพื้นอีกนิดนึงเนาะโอ้ตายแล้ว
ไม่มีเวลาหิว
โอ้แล้ววันนี้มาคนเดียวเหรอเมื่อก่อนเห็นว่าเอาหมามาด้วย
โอ้ไม่ใช่หมาลูกสาว
ลูกสาว
เอาล่ะบูบูเร็วเร็วเร็ว
อ๋อไหนอะครับทำไมเสียงเลย
นี่ลูก
น้ำลายอะลาบูบู
ละไม่ยิ้มแล้วมองกล้องใช่เลย
อาดับบิว
อานาเบล <laughs> เอาล่ะไม่เป็นไรในเมื่อสองตัวสองคนนี้มาแล้วเราก็จะต้อนรับนะวันนี้นะมีน้ำซุปสองสี
มีอะไรมั่งล่ะพ่อค้า
อย่างเท่าที่เห็น
ไม่เห็นเลย
โอ้ยหิวหิวหิว
หนูลืมตาดู ลืมตาดู นี่
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ไง
โอ้โห
ยักษ์โอ้ยปลาหมึกตัวใหญ่
อายุหยุดซน ทำไมทุกคนซนอย่างนี้นี่คือแก้ว welcome drink
โอ้ยน้ำอัดลมนี่หมดจะเป็นร้อยแล้วจ้า
มาครับเราใช้นี่เลยน้ำหวานนี่น้ำหวาน
ฮ
welcome นี้
ะแก้วต้องใหญ่ใส่เท่านี้เลยพ่อค้า
อีหนูถือไว้ อันนี้เขาพอมาจากคนรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
อ๋อ
อาบูบูถือไว้
เอาละ
<laughs> เราก็เติมน้ำเปล่าลงไป welcome drink
มีชาไข่มุกไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปต้มก่อนไม่ใช่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีหนู
เอาละ
ให้คุณแม่ อ๋อเดี๋ยวตัวเล็กต้องมีก่อน
หิวแล้ว
จ้าจ้า
เอ๊ะ
นี่คือแก้วของเจ้า อะไรนะลูกสาวลูกคุณเหรอโ
ลาบูบู
บูบูลาบูบู
อ้ อันนี้ค่ะ
ลาบู
โอ้โหโดนนะ
โอ้ เป็นไงบ้างลูก
อิ่มแล้วค่ะ
โอ้โหอิ่มแล้วเห็นไหมอ่ะทีนี้ที่เหลือแม่ ว้ากระโดด ดีมากเสร็จแล้วจะได้ล้างมือต่อ เอาก็ไม่ได้กินกันแล้วนี่ มาวันนี้จะสั่งเมนูอะไร
แล้วมีเมนูอะไรมั่งจ้าพ่อค้า
ก็มีแบบต้มยำแห้งโอ้น้ำตกหมูเอาอะไรลูกแม่บอกน้ำ
เอาส้มตำค่ะ
ไม่มี
โอ้ยฉันเอาเล็กแห้งจ้า
แห้งน้ำหมดครับ
มันไม่ต้องใส่น้ำไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ในแค่นี้ที่ใส่น้ำอ่ะหมด
อยากกิน
มันเป็นเด็กเหรอ <laughs> อ๋อเด็กกินฟรีใช่ผู้ใหญ่500
ตายแล้วไม่แพงงี้แล้วพ่อค้า ไม่แพงหรอกดูถ้วยก่อน
คุ้มคุ้มคุ้ม 500ก็คุ้มจ้า
ถ้วย 500 เราใส่หมูเด้งนะครับรอไว้แล้วนะอะไรอ่ะ
อยาก
อยากมีนี่ซินนมซีโคนเหรอลูก ใครอยากสปอนเซอร์นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวฉันทำให้อันนี้จะชื่อว่าเย็นตาโฟสองสี
ว้า
โอ้ยน่ากินจังบูบูเดี๋ยวเราค่อยกินกันนะ
ค่ะบอก
เอาล่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย
ว้าวเร็วๆพี่คะอยากกินแล้วค่ะชาบอก
หิวนักใช่ไหมเคี้ยวเข้าไปหรอก เลี้ยงง่ายนะครับ ผักบุ้ง เพื่อนร้าน อีหนูอ่ะเดี๋ยวเรานะครับจะหั่นผักลวกผักกันก่อนนะเส้นใหญ่เส้นเล็กจ้าบอกสักเส้นทำเดี๋ยวอีหนู
หิวอ่ะ
วางก่อนอันนี้คือ prop ลูกกินไม่ได้นี่ของปลอมนะเนี่ยเส้นเล็กนะ
อ๋อ อันนั้นเส้นใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่อ่ะนี่เล็กพอไหม ได้พอไหม
เอาพอก็ได้ค่ะพอค่ะ
ได้พอไหม โอเค มาละมี ฝอยเส้นติดมาด้วยน้ำสีแดงจึงน่ากินมาก ลวกเส้นลงไปเลยนี่ ลวกเส้นลงไปเลยว้าว เอาผักเยอะไหม
เอาน้อยๆค่ะ ไม่ชอบกินผัก
งั้น ดี ใส่ตัวผักเข้าไปก่อนนี่อ้าวเลือดลืมอันเนี้ยชามของคุณแม่500ของหนูฟรีไม่จ้าไม่เสร็จ
ลืมอะไรคะ ว้า ว
นี่ชามละ500ของคุณแม่แล้วนี่ชามพิเศษของหนูเอาถือสิลูกโอ้โหมือมันช่างเหมาะสมเห็นไหมชามเนี้ยฟรีมา
ไม่เอาอะหนูอยากได้ชำอยากเท่าแม่อะ
เอาไปลูก
เอาเยอะๆค่ะชอบกินค่ะ
เอาเยอะนะลูกนะโอเคเอาเลือดไหมลูก
เอาค่ะเอานิดเดียวค่ะ
อันนี้เดียวนะลูกนะโอเคนี่นะลูกนะอ่ะโอเค ทีนี้นะครับของคุณแม่นะครับเส้นเย็นตาโฟใส่ลงไป เอาละมาเส้นเล็กแล้วเส้นเล็กเนี่ยเราจะใส่แบบว่านิดหน่อย ลูก
เอาเมื่อกี้ไฟได้อยู่เลยนะคะหมอ
แย่จังไม่เป็นไรใส่นี่ เส้นเล็กครับว้าวสีสวยไหม
สวย
อ่ะต่อไปจุ้งจุ้งจุ้งใส่ลงไปเลยลืมเลยหนูเดี๋ยวหาก่อนว้ายร้อนอ้าว
อุ้ย ไอ้นี่ขากุ้ง
ตากุ้งลูก
แหว่
ใส่เข้าไป ซิลิโคนไม่ใช่ ลูกชิ้นหนูอันนี้เต็มเป็นไง
มองไม่เห็น
ว้า
ว้า
ว
ว
เย็นตาโฟน้ำสีฟ้าครับ นี่เย็นตาโฟครับ ชมพูฉ่ำๆครับ มันก็จะกลายเป็นสีม่วง
อี
และนี่คือเย็นตาโฟสีฟ้าสีชมพูสองสีน่ากินมากอ่ะตาหนูใส่ผักชีพูดมาก
ไม่ชอบผักค่ะ
ออกไปไม่ชอบก็ไม่ออกอ่ะต่อไปกระเทียมเจียว
จะกินยังไงคะเนี่ยไม่มีช้อนไม่มีตะเกียบเลยเหรอคะ
นี่ไงตะเกียบของหนู
ไม้จิ้มฟัน
ตะเกียบ ชามเล็กขนาดนี้อ่ะ วิน่ากินเนาะ
ใส
เย็นตาโฟผัดพริกไทย
่
ไม่รู้
อุ้ยแล้วแม่จะกินยังไงล่ะจ๊ะช้อนก็ไม่มี
นี่ตะเกียบ
โอ้
กินของโบคอมเมนต์โบค่ะ
ใครอยากกินของแม่คอมเมนต์แม่
ถ้าใครอยากให้ติทำให้กินที่บ้านคอมเมนต์กันมา ทุกคนบอกอยากมันตั้งแต่ล้างมือเอาชิมฝั่งนี้เลยนี่คือเย็นตาโฟ
ไม่เอา
อุ้ย
ผิดฝั่งแล้วอีหนูไม่ต้องอันเล็กหรอก
อุ้ย
โอ้ โห
อยู่แล้วอ่ะ
โอ้ โอ้ อร่อยไหมจ๊ะ
ฟอกเลือดมากเลย
อร่อยจนหิวนะ
ฉันทำลาบเลือดให้เขากินหรือเปล่าเนี่ย
ลูกชิ้นลูกใหญ่
โอ้โห โอ้โห โอ้โหฉันเชื่อแล้วว่า แม่หนูหิว
ใช่ค่ะ
ให้น้อง present
นี่คือเส้นนะคะ เหมือนลวกไม่สุกเลยค่ะ เดี๋ยวอยากมาจอยค่ะ
เสิร์ฟน้ำซุปสิเสิร์ฟน้ำซุปสิเสิร์ฟ
โอ้เป็นไงลูก
คำเดียวรู้เรื่อง
เค็มค่ะเค็มเผ็ดอะไรไม่รู้ค่ะมั่วมั่วไปหมดเลยค่ะ
กระเทียมไอ้พริกไทยใส่เยอะขนาดนั้นโอ้ โห
มาแล้ว
เป็นไงเป็นไง
จำพี่เขาให้ฟอนเยอะมากค่ะ
เอาเวลาอ่ะทีนี้นะครับผมจะให้แม่ได้ลองชิมสีฟ้า เส้นใหญ่มันบวมมันบวม เป็นไงกับสีฟ้าเย็นตาโฟสีฟ้าที่แรก
เหนียวละโกน
พ่อค้ากินบ้างสิคะ
พ่อค้ากินมั่งสิคะ
เออใช่
ใช่
ใช่ไหมขาชิมสิ
เขาไม่มากินกับลูกค้ากันหรอก
แม่คะป้อนสิคะ
ไม่บ้า เดี๋ยวผมลองชิมให้อันนี้เลยดีลูกชิ้นยา
ไม่ใช่ค่ะเส้นค่ะ
เส้นค่ะเส้นใหญ่ค่ะเส้นใหญ่ค่ะ
ใหญ่ก่อน
กินเลยค่ะ เป็นไงคะ ฝีมือตัวเองอร่อยไหมคะ
โอ้แล้วเส้นเล็กมากจ้ะ
ใช่ค่ะเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งค่ะ
พ่อค้านะเอานะเอานะเอาให้กำลังใจ
ค่ะ
เก่งใจจัง
เป็นไงบ้างคะ
มันกรุบๆเนาะ
ใช่ค่ะต้องลดราคานะคะเนี่ย
ของน้องโบจิ้มน้ำนิดหนึ่ง เห็นทั้งคู่กินกันอร่อยๆลองซดน้ำซุปเป็นคนละทีซิเลยกินเลยครับ ที่เราเตรียมกันไว้คือให้ป้อนตินะทุกคน ไม่ใช่มันเป็นคิวอ่ะ สองพี่น้องเวอร์ปอนดีคัดเจ็บ กินกันเลยครับ
ดีกันชัด
อร่อยมาก
เค็มๆเปรี้ยวๆแซ่บมากเลยครับ
จุ้งค่ะ
เป็นมันเละอย่างงี้อ่ะ
เรือหาย
และสิ่งที่ดู ยังไม่ได้พูดอะไรพูดก่อน และสิ่งที่อยู่หน้าทุกคนตรงนี้ปูม้า
จะได้กินอะไร
ซึ่งพ่อค้าต้องเก็บเอาไว้ในราคานี้แพ็กเกจ550
ฮะ
บาทไม่เกี่ยวกับปูครับปูนี้ตัวอะไรอีก500ทั้งหมดเป็น 1,500 เอาไหมครับ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอา
พ่อค้า
เก็บ
ชามละ500ไม่ได้กินปูแล้วเนี่ย
ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในชาม
เอามา show ทำไมคะเนี่ย
อยู่นอกชามอันนี้ให้กัดนิดหนึ่งก็บุญแล้วนะนี่ให้ welcome drink
อุ้ยงั้นลำบุกลับบ้านเถอะไม่กินแล้วค่ะห่อกลับบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วไปไหนยังไม่ได้ห่อเลยมานั่งก่อนดิ
เอาไปด้วยค่ะ
ลูกค้าเอาจะบ้านะที่ยกไปทั้งอันเลยหนู
กำลังจะ
เอาก่อนสิเดี๋ยวห่อให้ กินก็เหลือนี่แล้วมีที่ห่อเห็นไหมเราเป็นพ่อค้าจริง
ใส่ให้หมดนะจ๊ะเสียดายตังค์
ถุงเขามีแค่นี้เขาจะใส่หมดได้ยังไงล่ะนี่อ่ะ
โอ้พ่อค้าตั้ง500นะ
เอาน้ำตัวนี้นะ เดี๋ยวน้ำไม่ต้องเยอะนะลูกเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นลูก นี่นะ ถุงนี้ยายคิด300 บาท
อ่ะเดี๋ยวจ่ายไปแล้ว500ยังกี่เดียวค่ะ
กันเองลูก เอ้านี่ค่าถุงไงลูกไอ้นั่นค่าคัน
โอ้พอดีแม่ค้าฉันเก็บถุงมาจ้า
อ๋อเขาเอาถุงมา
นี่จ้าเก็บถุงมาให้แม่ค้าจ้าใส่หมดนะ
โอ้โห มันเอามาเป็นแผงนี่เลยเหรอ
ทำอะไรคะเนี่ย
ใส่ให้กินไปกินบ้าน
ใส่อย่างนั้นเลยพ่อค้า
โอ้ ไปกินบ้านเนาะนอกชาม
อ๋อ
มันรั่วปะเนี่ย
กินได้
เดี๋ยวน้ำรั่วเจ้าจะได้น้ำ
เอาถุงช่วย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับทุกคนอาจจะมียั่วแค่บางช่วงนะแต่ส่วนใหญ่นะครับทุกคนเราแกล้งกันเองและคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอยากให้ทำอาหารจานยักษ์อะไรอีกก็คอมเมนต์กันมานะครับคลิปนี้ที่ทำแปะด้วยทั้งเย็นตาโฟนะครับรวมถึงชามยักษ์แล้วก็ชาม
ลิก
เล็กนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายมีความสุขมากนะ เริ่ม